สวัสดีครับ ยามแลง 5 โมง 5 โมงแลงครับผม มื้อนี้ 5 โมงแลง เดี๋ยวสิเอาบรรยากาศทำความสะอาดสระมาฝากครับ เบิ่งว่ามันมีต้นหยังแหน่ อันนี้หมากละมุดนะครับ หมากละมุด ปลูกไว้ขอบสระ กำลังสิใหญ่ครับ อันนี้ต้นบักม่วงกำลังเป็นดอก นี่เป็นดอกครับ นี่ดอกมัน ปลูกไว้หลายต้นนะครับ บักม่วง ครับ ไป สิพาไปเบิ่งต้นอื่น ต้นบักมี่ครับ ขนุน บักมี่หนังเด้อนี่ ปลูกพร้อมกับบักม่วง บักม่วงปลูกพร้อมมะพร้าวแล้วครับ นี่ครับ นี่บักมี่ ได้เป็นหน่วยแล้ว ได้กินแล้วเทื่อหนึ่ง มีอยู่หน่วยเดียว บักพร้าวครับ กำลังงาม พร้าวน้ำหอม กำลังสิงาม เดี๋ยวสิเอาปุ๋ยมาใส่ เอาน้ำมาหด ครับ เบิ่งบรรยากาศโดยรอบขอบสระครับ นี่บักม่วง แล้วต้นบักพร้าวครับ ทำความสะอาดเผานำนะครับ เผาหญ้านำ กำลังเตียน โล่งหูโล่งตา ไปเว้นก็สิลงแล้วครับ ประดู่ขึ้นเองครับนี่ มันขึ้นเองนี่ สองต้น มันขึ้นเองเลยไม่ตาย สูงจรดเลย ยางนาครับ ปลูกปีที่แล้ว หกต้นครับ อันนี้ประดู่ครับ ปลูกปีที่แล้วคือกัน ต้นพะยูงครับ ต้นพะยูงปลูกประมาณจักปีวะ 7 ปีบ่ครับ ต้นพะยูง โอเคครับ 5 โมงครึ่งนะครับผม บรรยากาศโดยรอบครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ